สูงวัยแต่หัวใจนั้นเกินร้อย พร้อมสู้อยู่ไม่ถอย สังขารคล้อยบ่หวั่นไหว มีรอยยิ้ม อารมณ์สดชื่นแจ่มใส ก้าวทันสังคมยุคใหม่ โลกออนไลน์ต้องพัฒนา อายุเป็นเพียงตัวเลข มันไม่ใช่ปัญหาหรอกเอ่ย บ่แม่นเฒ่าแล้วเฒ่าเลย ให้คนเขาได้เว้าได้ว่า ชีวิตต้องมีความสุข สูงวัยแบบมีคุณค่า ขอบคุณกับกาลเวลา ที่ผ่านมาถึงปัจจุบัน สู้เด้อ สู้เด้ออีพ่อ สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเฮา อย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณ อสม. รพ.สต. ท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกๆ ท่าน ภาครัฐเป็นห่วงเป็นใย มองการไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ถิ่มกัน ให้ยืนยาวมั่นพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อย ยิ้มปลดปล่อยความชรา กิจกรรมเชิญออกมา อย่าอยู่คนเดียวหลบลี้ มาม่วนมาฟ้อนนำกัน หัวใจนั้นต้องมีดนตรี กอบโกยความสุขที่มี อยู่ดีกินดี บ่มีซึมเศร้า กับคำว่าเฒ่า เซาเว้าซะเด้อ
ป้าโต ได้ฮูปแม่ฮูปพ่อพร้อมวะนี่ ได้ฮูปแม่ฮูปพ่อพร้อม
จ้า พ่อแม่อยู่ดีกินดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืน ให้พี่น้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวมีความสุขครับ คำเขียนครับ เจ้าสาวเนยครับ ชนิฐา ประจนครับ คำเขียน จิรพัฒน์ครับ งานแต่งงานเด้อครับเด้อ สู้เด้อ สู้เด้ออีพ่อ สู้เด้ออีแม่ สู้เด้อพวกเฮา อย่าให้ลูกเต้าเขามายากนำ ขอบคุณอสมรพสตท้องถิ่นทั่วไทย ที่ให้ความใส่ใจผู้สูงวัยทุกทุกท่าน ภาครัฐเป็นห่วงเป็นใยมองกันไกลเห็นความสำคัญ สัญญาว่าบ่ทิ่มกัน ให้ยืนยาวมั่นพันปีหมื่นปี สูงวัยใจเกินร้อย ยิ้มปลดปล่อยความชรา กิจกรรมเชิญออกมา จะอยู่คนเดียวหลบลี้ มาม่วนมาฟ้อนนำกัน หัวใจนั้นต้องมีดนตรี กอบโกยความสุขที่มี อยู่ดีกินดีบ่มีซึมเศร้ากับคำว่าเฒ่าเศร้าเว้าสะเด้อ กับคำว่าเฒ่าเศร้าเว้าสะเด้อนะครับ มีแต่สูงวัยใจเกินร้อยครับ ให้บ่าวสาวนะครับ คำเขียน จิรพัฒน์ คณิษฐาประจน เจ้าบ่าวเขียน เจ้าสาวเนย อยู่ดีมีสุข มีความสุขมากๆ นะครับ ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรครับ โดยมหามุ้ยธรรมะพิสุทธิ์วงศ์คำเหลาครับ ผู้สวัสดิ์ฝ่ายเทศบาลอบต. ราช ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ กดสีแดงไว้